การภาวนาเนี่ยไม่ใช่ภาวนาเพื่อจะหนีโลก การหนีโลกไม่ใช่เรื่องของชาวพุทธเลย พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้พวกเราหนีโลกนะ พระพุทธเจ้าให้เรารู้โลก รู้โลกตามความเป็นจริง ถ้าเรารู้โลกตามความเป็นจริงจิตมันก็ปล่อยวาง คราวนี้จิตก็ไม่ได้หนีโลกแต่จิตอยู่เหนือโลก ระหว่างหนีโลกกับเหนือโลกไม่เหมือนกัน หนีโลกเนี่ยมันคนอ่อนแอแพ้ผัสสะหนี แสวงหาแต่ความสุขความสบายอะไรเงี้ย ไม่อยากกระทบอารมณ์ พวกหนีโลกเนี่ย ไม่สามารถพ้นโลกได้ มันเอาแต่หนี มันก็จะหนีจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง ในขณะที่พวกที่เรียนรู้โลกนะ สิ่งที่เรียกว่าโลกก็คือกายกับใจเรานี่แหละเรียนรู้มากๆนะเห็นความจริงของกายเห็นความจริงของใจแล้ว จิตมันคลายความยึดถือในกายในใจนะ จิตไม่ยึดถือกายไม่ยึดถือใจก็เรียกจิตมันพ้นโลก นิยามของคำว่าโลกนะมีหลายนิยามนะในของศาสนาพุทธ ต้องดูบริบทว่าธรรมะบทนั้นพูดเรื่องอะไร บางครั้งท่านก็บอกว่าสิ่งที่เรียกว่าโลกก็คือสัตว์ทั้งหลายนี่ หมู่สัตว์ทั้งหลายนั่นแหละเรียกว่าโลกนะ ถ้าเป็นนักปฏิบัติเนี่ยท่านบอกว่า ขันธ์ห้านั่นแหละคือโลกขันธ์ห้าคือตัวรูปตัวนามนี่คือตัวโลกนะ งั้นที่เราภาวนาเนี่ยนะ ไม่ได้พ้นจากหมู่สัตว์หรอกนะ ยังไงเราก็ต้องมีชีวิตอยู่ในหมู่สัตว์ หมู่อย่างตอนนี้ก็อยู่กับหมู่คนทั้งหลายนะพระก็อยู่กับหมู่พระ มันหนีไม่ได้อันนี้ยังไงมันก็ต้องอยู่ เนี่ยโลกมันเป็นอย่างนี้หนีออกจากโลกไม่ได้หรอก แต่โลกก็คือรูปนามอันนี้เป็นนักปฏิบัติเราก็เรียน รูปโลกนามโลกนะ ดูลงมาที่กายดูลงมาที่ใจให้เห็นความจริงของกายของใจ พอเห็นแล้วจิตจะคลายความยึดถือ จิตมันหลุดพ้น จากกายจิตมันหลุดพ้นจากความยึดถือใจ